โตเว อืม อัคโตเวปสันนานังอ๋อเปิดเปิดภาษาบาลี อืม หาไม่เจอจำไม่ได้ ก็คิดแปลเลยที่เอ้าอัคโตเวปสันนานังอืม เอานั่น เออเอามันจะได้เรียบร้อยหน่อยเอา
ท่านบอกว่า
เอาพูดพูดดังๆชัดๆโยมจะได้รู้ว่าบทนี้มีคุณค่ายังไง
ขอกราบ ครับ ขอโอกาสพระเดชคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็พระเถระเถระนะครับ อันนี้เป็นอัคคปสาทสูตรพระสูตรว่าด้วยความเลื่อมใสในสิ่งอันเลิศ อัคโตเวปสันนานังเมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วในของอันเลิศ อัคคังธัมมังวิชานตัง นะครับเลื่อมใสแล้วโดยของนั้นเลิศอัคเคพุทเทปสันนานัง นะทักขินายเยอนุตตเร เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ซึ่งเป็นทักขินยบุคคลอันยอดเยี่ยม อัคเคธัมเมปสันนานังวิราคูปัสเมสุเข เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ อันเป็นธรรมปัจจากราคะ และสงบระงับ อันเป็นสุข อัคเคสังเคปสันนานังบุญญเขตเตอนุตตเร เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ อันเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม อักกัสมิงทานังทัตตัง อักขังบุญยังปวัตติ ถวายทานในท่านผู้เลิศ บุญที่เลิศ ย่อมเจริญ อักขังอายุจวันโนจะ ยโสกิติสุขังพรัง อายุวันนะอันเลิศ และยศ เกียรติคุณ ความสุข กำลังที่เลิศย่อมเจริญ อัคคสทาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้ว อัคคธรรมสมาหิโต ให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญาเขตอันเลิศ เทวภูโตมนุสโสวาอาคปโตปโมทติ จะไปเกิดเป็นเทพยดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม ย่อมถึงความเป็นผู้เลิศ บันเทิงอยู่นั่นแล ดังนี้แล
เออเอาหลวงป๋าก็ขอโดยสารบุญด้วยว่าสาธุไปด้วยนะ อืมเพราะวันนี้หลวงตาหลวงตาก็ไม่ได้ไปร่วมหรอกอนุโมทนาก็แล้วกันนะ อาที่เอาบทนี้มาแสดง ให้พรโยมนะ เพราะว่าเป็นบทที่ดีเลิศ บทหนึ่ง ในพรที่ประเสริฐ ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่า ทานอันเลิศเนี่ยเป็นยังไง ทานอันเลิศนี่ ประกอบด้วยวัตถุทาน คือ สิ่งที่ให้ เป็นเลิศ แล้วก็ ถ้าถวายพระพุทธเจ้า ผู้มีความเลิศความประเสริฐ นี่อย่างหนึ่ง เป็นทักขิไณยบุคคลบุคคลที่ควรให้ หรือควรรับทาน เออพุทธเจ้าอยู่ตรงไหน ฮะ เห็นไหมพุทธเจ้าอยู่ตรงไหน ไม่ชี้ เห็นเปล่า โอ้ ใครตอบถูก ไหนใครลองยกมือตอบถูกที่พุทธเจ้าอยู่ตรงไหน ตอบไม่ถูก ไม่ถามพระหรอกกลัวจะเสียหน้า เดี๋ยวหน้าแตกอืม ก็เลยไม่ถาม เอา อย่างนั้นธรรมอันเลิศอยู่ที่ไหน ตอบไม่ได้หรอกความจริงมันอยู่ที่เดียวกันแหละ ธรรมอันเลิศ นี่คือกิริยาที่เราทำเนี่ย มันเป็นบุญเป็นบารมีอันเลิศเนี่ย เพราะเราจะไปทำเพื่อวัตถุประสงค์ไปสร้าง ถาวรวัตถุที่เป็นเลิศ ก็คือพระมหาเจดีย์สมเด็จเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ยิ่งเลิศใหญ่เลยไม่ใช่พระองค์เดียวหลายพระองค์ที่เสด็จมา เห็นไหม สุดยอดเลยแม้ในคัมภีร์นะลอง นี่แถมนี่ปทเก้านี่มีคัมภีร์เล่มไหนมีตรงไหนบอกว่าสร้างพระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมศรีธาตุพระพุทธเจ้าหลายองค์เป็นร้อยเป็นพันองค์มีไหม
ไม่มีครับ
ยังไม่มียังไม่เห็นหรอก เราแกล้งถามไปงั้นแหละเราเองก็อ่านไม่จบเราก็อ่านมากกว่าเรา แต่เรารู้ว่าไม่มีหรอก นะ แต่ที่นี่พระมหาเจดีย์จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเยอะเลย เยอะมากแต่ว่าหลักๆก็มีมากไปถึงพระพุทธเจ้าองค์ต้นๆแม้ที่แต่ที่ทรงพระนามว่าติขขะ ก็เสด็จมาพระชงเสด็จมารู้จักพระชงไหมแข้งอ่ะกระดูกนะแข้งอ่ะ นี่เสด็จมา ไม่นับขององค์ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้สี่องค์มาแล้วเนี่ย พระบรมศรีธาตุก็มาทั้งสี่องค์ พระกกุสันทะโกนาคมนะพระพุทธเจ้ากัสสปะและพุทธเจ้าโคตมะองค์ปัจจุบัน ส่วนพระศรีอริยะ เมตยะก็ยังยังไม่มา นี่ยังไม่มายังรออยู่ชั้นดุสิตเทวโลกรอเวลา นี่สี่องค์ก็มาครบชุด ถอยหลังไปอีก เพราะฉะนั้นนี่แหละทานอันเลิศ คือเราตั้งใจทำคุณความดีอย่างเลิศ โยมตอนนี้ต้อง นี่หลวงป๋า เห็นใจมากนะโยม อุตส่าห์มาทำบุญห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ร้อยบาทห้าร้อย โอ้โห ที่เห็นใจเพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่จริงๆนะ มันแย่จริงๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็โยมก็รู้ทั่วหน้าแล้ว พระยังรู้น้อยกว่าโยม นี่เป็นเลือดเนื้อของโยมมานะเนี่ย นี่คือทานอันเลิศคือการเสียสละ ที่เป็นเลิศ เลือดเนื้อเชื้อไข หลั่งออกมา นี่ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ผู้ทรงพระคุณอันเลิศอันนี้ไม่ต้องพูดแล้ว พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อกี้ถาม ใครชี้ถูกบ้าง ไหนใครชี้ถูกยกมือดิ นี่ไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ธรรมกายไงพุทธเจ้า บอกให้ตรงเลยพุทธเจ้าคือธรรมกาย ธรรมกายโยอิติปิ ธรรมภูโตอิติปิ เราตถาคตคือธรรมกายหรือเป็นธรรมกาย เป็นธรรมพูดคืออุบัติขึ้นโดยธรรมกาย คือกายธรรมที่บริสุทธิ์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเนี่ย ก็อยู่ที่คนปฏิบัติได้ถึงธรรมกายไง อ่า แล้วก็สื่อไปถึงพระพุทธเจ้าในนิพพานไง ใช่ไหมล่ะคนปฏิบัติได้ถึงธรรมกายก็เสียนโตเบลออยู่นี่น่ะ โดยรอบนี่ นี่พระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย และยิ่งใครอาราธนาพุทธเจ้ามาก็อยู่นี่แหละเต็มแล้วล่ะ แล้ว พระธรรมอันเลิศอ่ะ เลิศก็คือปราศจากราคะโอ้โห มนุษย์เราปราศจากราคะยากมาก แต่ทุกขณะจิตใด ที่จิตสงบ ระงับตัณหาราคะได้ ธรรมกายปรากฏ ธรรมในธรรมนั่นแหละของ ธรรมกายนั่นแหละ ธรรมอันเลิศ ใช่ไหมพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์อันเลิศล่ะก็ธรรมกายนั่นแหละธรรมกายที่ละเอียดละเอียดที่ปรากฏขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นชี้ไปตรงไหนชี้ไม่ถูกอะ แต่ชี้ไปตรงนี้ก็ไม่ถูกความจริงชี้มันก็ถูกหมดนี่แหละ ก็อยู่นี่แหละ ใครปฏิบัติถึงธรรมกายก็อยู่นี่แหละ คนปฏิบัติถึงก็เห็นคนไม่ถึงก็ไม่เห็น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือธรรมกายอยู่นี่หมดแหละ เพราะฉะนั้นเราถวายเนี่ย ถวายกายเนื้อก็สักว่าเป็นกายเท่านั้นเอง ทานอันเลิศโอ้โหไปสร้าง พระมหาเจดีย์ นี่เป็นช่วยเนี่ยเลือดเนื้อเชื้อไขจะไปช่วยกันละ มากน้อยก็แล้วแต่ พระครูท่านก็นั่งนับโอ้โหสุดยอดเลยจำยอดดีนักหนาใช่โอ้โห นี่ อุตส่าห์นั่งนับเนี่ย ด้วยความภูมิใจว่าเก็บเงินมาแต่ละน้อยละน้อยมาเนี่ย หลวงป๋าเห็นใจเลยโยมเอ้ย แต่ก่อนนะ โยมทำบุญไปนะนี่พูดไปนะ เปิดไปเนี่ย สิบใบเนี่ยจะมีแต่ ใบยี่สิบใบร้อยน้อยมาก ใบละพัน โอ้ยตอนนี้นี่นับใบละยี่สิบใบสิบนี่เพลินเลยนะโยมนะ ใบละห้าสิบบาทด้วย เพลินเลย เนี่ย ก็ทำบุญไป หลวงป๋าก็ทำบุญให้ทานไป ก็เท่านี้พวกเราก็ทำบุญเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ร่ำรวยเขาหรอก แต่เรารวยบุญ นะเรารวยบุญ นี่พูด บอกให้รู้ว่าบุญมันอยู่ตรงไหน องค์พระนั่นแหละ ศูนย์กลางท่านก็บุญใหญ่เลยนั่นแหละ ทีนี้ บุญนี้ส่งไม่ใช่น้อยเลย สร้างพระมหาเจดีย์สมเด็จแล้วจะสร้างแล้วก็สร้างพระพุทธรูป เดี๋ยวท่านจะสงสัยพุทธรูปอยู่ไหน เอานะปีนี้ได้เห็นละ บอกไว้เลยเอา รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ยังหงุดหงิดกันแล้วกัน ได้เห็นแน่ เดี๋ยวจะเห็น แล้วก็ปะเหมาะถ้าโชคดี คนเขารู้เขาอาจจะมาทำบุญนะ เพิ่มขึ้นมันก็เสร็จเร็ว ถ้าได้มีโอกาสยกฉัตร ในปีนี้ ถ้ามีโอกาสนะ ก็เอาพระบรมศรีธาตุใส่เขาเรียกว่า ยอดโถ เป็นภาชนะอยู่ตรง โคนของฉัตร อันนี้ไม่อยู่ปลายฉัตรหรอกอยู่โคน จะบรรจุพระบรมศรีธาตุไว้ในนั้น ยกขึ้น ส่วนหนึ่งนะไม่เอาหมดหรอกเอาส่วนหนึ่งแล้วก็ยกฉัตร ถ้าบุญพวกเราพอได้ยกปีนี้แหละเอา ว่างี้นะ เอาพอไม่พอถ้าพอก็ว่าสาธุดิ
สาธ
โอ้
ุ
นี่แหละใช่ไหม เอาอย่างนี้นะ อ่ะเข้าใจแล้ว พระธรรมอนุโมทนาแล้วจบแล้วสิเนาะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
อ้าวงั้นกราบลาพระรัตนตรัยดึกแล้วอ้าว